วัด และวันนี้ไปฟังเล่าเรื่องชาดกกันค่ะ แล้ววันนี้จะเป็นชาติอะไรไปฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัด และวันนี้ไปฟังเล่าเรื่องชาดกกันค่ะ แล้ววันนี้จะเป็นชาติอะไรไปฟังกันนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับส้มในรายการเล่าเรื่องชาดกนะคะ ในเพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัด เราจะเจอกันอย่างนี้ทุกวันอังคารเวลา 1 ทุ่มตรงนะคะ สัปดาห์ที่แล้ว เขาเรียกว่าอะไรเนาะ เกเรไปสัปดาห์หนึ่งนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาถึงชาติที่ 31 แล้วค่ะ ตอนนี้มีท่านใดฟังอยู่บ้างนะคะ เสียงและภาพชัดหรือไม่ชัดยังไงแจ้งมาได้นะคะ เราจะได้คอยปรับปรุงค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นชาติที่ 31 เดี๋ยวขออนุญาตทักทายสำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนิดนึงนะคะ ก็คือในเพจเรานะคะจะเป็นลักษณะของการโพสต์เนาะ ซึ่งจะเป็นโพสต์แต่ละวัดแต่ละวัดในแต่ละวันไป บางทีเนี่ยก็จะเป็นนอกเรื่องบ้างนะคะ ในส่วนของนอกเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาค่ะ อย่างเช่นอาจจะศาลหลักเมือง หรือบางทีอาจจะเป็นที่เขาเรียกว่าไทยจีนใช่อื่นไกลเนาะ อย่างอาจจะเป็นแบบวัดจีน หรือว่าเป็นลักษณะของสิ่งที่ ผู้คนนับถืออย่างนี้เป็นต้นค่ะ รวมไปถึงตอนนี้เนี่ยเราก็จะมีโพสต์เกี่ยวกับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ทุกวันอังคารแบบนี้ค่ะ เวลา 1 ทุ่มตรงก็จะมาพบกับส้มนะคะ ในรายการเล่าเรื่องชาดกในเพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัดค่ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถย้อนดูของเก่าได้นะคะ ทาง YouTube เนาะ ใน YouTube ก็ใช้ชื่อเดียวกันค่ะว่า ชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ แล้วก็อยู่ใน playlist เล่าเรื่องชาดกค่ะ ตอนนี้มีคอมเมนต์เข้ามานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์สักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของชาติที่ 31 กันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวรเดชนะคะ คุณวรเดชบอกว่าหนีงาน อันนี้ไม่แน่ใจว่าคุณวรเดชหมายถึงตัวเองหรือว่าหมายถึงใครกันนะคะ ก็ไม่ได้หนีงานนะคะ อันนี้เป็นงานของส้มค่ะ ค่ะ เรามาฟังชาติที่ 31 กันนะคะ ชาตินี้มีชื่อยาวนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้ท่านผู้ชมดูนะคะ นี่ค่ะ ชื่อ ปัพพชิตวิเหฐกชาดก ทราบไหมคะ เมื่อกี้ก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ย นี่นั่งท่องอยู่ต้องนานนะคะ แต่ว่าก็ต้องมาตั้งใจอ่านจริง เพราะว่าเป็นภาษาบาลีเนาะ ก็จะออกเสียงยากนิดนึงค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเรามาฟังกันค่ะ ในอดีตนะคะ สมัยพระเจ้าเทวทัตเนี่ยครองเมืองพาราณสีนะคะ สมัยนั้นนะคะก็มีชายปริศนาคนหนึ่งค่ะ ดันเขาเรียกว่าย่องเบาเนาะ ตอนกลางคืนเนี่ยก็แอบปีนหน้าต่างเข้ามาในห้องพระมเหสีของพระองค์ แล้วก็ทรงทำมิดีมิร้าย กับพระมเหสีนะคะ คือพระมเหสีเนี่ยพยายามที่จะต่อสู้ แต่ว่าด้วยกำลังเนี่ยก็ต่อสู้ไม่ไหว ก็เลยทำให้ เสียเปรียบเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยพอถึงตอนเช้าค่ะ พระมเหสีเนี่ยก็ได้ไปกราบทูลกับพระราชาว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ย มาทำร้ายหม่อมฉัน พระราชาเนี่ยก็บอกว่าเขาอะไม่ได้โกรธอะไรกับพระมเหสีเลย ไม่ต้องกังวลไป แต่ว่า ถ้า จะทำยังไงกับไอ้เจ้าตัวคนร้ายนี่ดี เจ้ามีวิธีทำเครื่องหมายบนตัวของคนร้ายนี้ไหม ก็เลยพระราชาก็คิดวิธีนะคะ ว่าจะทำยังไงให้ เหมือนกับว่าเป็นร่องรอยว่าคนนี้เป็นคนผิดนะคะ ทีนี้ก็เลยคิดขึ้นมาได้ค่ะว่าให้เอาชาติซึ่งสีแดงเนี่ยนะคะ บอกว่าให้เจ้าเนี่ยใช้ชาติเนี่ยทำสัญลักษณ์ที่ ตัวของชายคนนี้ได้ไหม ถ้ามันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง พระมเหสีก็บอกว่าทำได้ค่ะ ทีนี้ปรากฏว่าอีกคืนหนึ่งนะคะ ชายคนนี้ก็เข้ามาอีกค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก่อนที่ชายคนนี้จะจากไปนะคะ พระมเหสีเนี่ยก็แกล้งทำเป็นสวมกอดนะคะ แล้วพระองค์เนี่ยก็ทรงใช้มือเนี่ย ไปเหมือนกับที่มีชาติอยู่นะคะ แล้วก็ ไปแปะอยู่ที่ข้างหลังของชายผู้นี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชายผู้นี้เนี่ยก็จะมี เหมือนกับว่ามีรอยสีแดงที่ด้านหลังนะคะ ซึ่งเป็นการเขาเรียกว่าทำสัญลักษณ์เอาไว้ พอถึงตอนเช้าพระมเหสีเนี่ยก็ไปกราบทูลกับพระราชาค่ะว่า ได้ ชายผู้นั้นน่ะได้กลับมาอีก แล้วตนน่ะก็ได้ทำสัญลักษณ์ไว้ พระราชาก็บอกว่า เจ้าทำดีมาก หลังจากนั้นเนี่ยพระราชาก็ไปบอกทหารให้ทหารเนี่ยตามหาชายผู้หนึ่งซึ่งมีลักษณะกำยำ แล้วก็มีรอยมือเป็นสีชาติก็คือสีแดงนะคะ อยู่ด้านหลัง ทหารเนี่ยก็ออกไปติดตามหาผู้ชายคนนี้ค่ะ ปรากฏว่าก็ไปพบ ผู้ชายคนหนึ่งนะคะกำลังยืนขาเดียวนมัสการพระอาทิตย์อยู่ ทหารเนี่ยก็กำลังค้นหาหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เอ่ยขึ้นมาว่า เอ้านั่นใช่คนที่ตามหาหรือเปล่าเพราะว่าคนนั้นเนี่ยมีรอยมือที่เปื้อนอยู่ด้านหลังที่เป็นสีชาติทีนี้พวกทหารน่ะต่างก็คิดว่าน่าจะใช่คนนี้แน่นอนก็เข้าทำการล้อมจับค่ะ ทีนี้ก่อนที่จะทำการล้อมจับเนี่ยตัวของผู้ชายคนนี้นะคะก็พูดขึ้นมาว่า เจ้าอ่ะมาล้อมจับเราเพราะอะไร ทหารก็บอกว่ายอมให้จับเสียดีเพราะว่าเจ้าอ่ะเป็นคนทำผิด ส่วนตัวผู้ชายที่ทำผิดที่ว่ามีรอยสัญลักษณ์นะคะก็บอกว่าเจ้าอ่ะจับข้าไม่ได้หรอกเสร็จแล้วเนี่ย ก็ไล่มนแล้วก็เหาะไปในกลางอากาศค่ะหายไปแบบนั้นเลยนะคะ เสร็จแล้วทำยังไงล่ะคะถ้าเป็นอาหารเพื่อนๆจะทำยังไงคะทหารก็กลับไปที่พระราชาในระหว่างที่กลับ เดินทางกลับไปนะคะก็คุยกันค่ะบอกว่า เอ๊ะเจ้านั่นเนี่ยต้องเป็นนักบวชแน่เลยเนี่ยเราอ่ะไปรายงานพระราชากันเถอะ พอถึงกลับมาถึงที่ท้องพระโรงแล้วนะคะ เหล่าทหารเนี่ยก็เข้าไปรายงานกับพระเจ้าพรหมทัตค่ะว่า ตนเนี่ย กำลังจะจับ คนร้ายแต่ว่าปรากฏว่าคนร้ายเนี่ย เหาะออกไปได้ แล้วพระราชาก็สอบถามว่า เห็นหน้าของคนร้ายหรือไม่ ทหารก็บอกว่าไม่ได้เห็นเพราะว่า รวดเร็วมากเวลารวดเร็วมากแล้วก็แต่ว่าเห็นว่าลักษณะการแต่งกายเนี่ยคล้ายกับบรรพชิตค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอพระราชาได้ยินอย่างนี้นะคะพระราชาก็ถึงกับหัวเสียมากเลยนะคะแล้วก็ บ่นพึมพำว่ากลางคืนเที่ยวทำอนาจารแต่เวลากลางวันทำตัวเป็นคนดีเพศสมณะเนี่ยนะทำตัวไม่น่านับถือเสียจริง พวกเจ้า หลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปให้ทหารตีกลองประกาศให้บรรพชิตทั้งหมด ออกไปจากเมืองพาราณสี ถ้าใครฝ่าฝืนก็ให้ลงโทษอย่างหนัก โห กำลังถึงจุดที่ สนุกอยู่เลยใช่ไหมคะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์แทรกนิดนึงนะคะ โอเคค่ะพี่ติ๊กนะคะพี่สาวส้มนะคะบอกว่ามาแล้วค่ะรออยู่เหมือนกันค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนเรื่องราวนะคะก็คือตอนนี้เนี่ยก็คือจับไม่ได้เนาะก็คือหนีไปพระราชาเนี่ยก็บอกว่าให้ประกาศ ตีกลองประกาศให้บรรพชิตเนี่ยออกไปจากเมืองถ้าใครไม่ออกเนี่ยก็จะโดนลงโทษ เวลาผ่านไปหลายปีค่ะณสวรรค์สถานที่ท้าวสักกะทรงประทับอยู่ ท้าวสักกะเนี่ยนะคะตอนนั้นเนี่ยพระองค์ก็ทรงเปิดรายชื่อคนตายแล้วก็รู้สึก แปลกใจค่ะแปลกใจว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทำไมคนที่ตายช่วงนี้เนี่ยไม่มีใครได้ขึ้นสวรรค์เลย หรือชาวบ้านปล่อยปละละเลย จากนั้นเนี่ยตัว พระสักกะนะคะ ท้าวสักกะค่ะก็ทรงเข้าฌานแล้วก็ย้อนดูเหตุการณ์แล้วก็ทรงพบว่าพระราชาของกรุงพาราณสีเนี่ยประสบพบเจอเรื่องราวแบบนี้แล้วก็ไล่บรรพชิตออกไปจากเมืองทั้งหมด ท้าวสักกะก็คิดว่าเหตุการณ์นี้นี่เองที่เปลี่ยนความคิดของท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องไปเปลี่ยนความคิดของท่านไม่งั้นสถานการณ์ก็จะยิ่งแย่ลงไปกว่านี้อีกค่ะ หลังจากนี้เนี่ยพอท้าวสักกะคิดอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ ก็เสด็จไปที่สำนักปัจเจกพุทธเจ้าที่ตั้งอยู่บนภูเขานันทมุนกะ แล้วก็ไปทูลขอพระปัจเจกพุทธเจ้าอาวุโสหนึ่งองค์ ทีนี้ ทางปัจเจกพุทธเจ้านะคะก็สงสัยค่ะก็เลยสอบถามว่า เพราะเหตุใดท้าวสักกะที่ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้เปี่ยมไปด้วยฤทธิ์ ถึงเดินทางมาขอความช่วยเหลือเช่นนี้ ท้าวสักกะก็ตอบว่า คือว่ากระผมอยากจะให้ ช่วยให้ราษฎรชาวพาราณสีกลับมาเลื่อมใสในบรรพชิตอีกครั้งเลยอยากจะขอให้พระปัจเจกพุทธเจ้าช่วย พอทางพระปัจเจกพุทธเจ้าฟังนะคะก็บอกว่าอ๋อถ้าอย่างนั้นน่ะก็ได้สิ จากนั้นเนี่ยพระปัจเจกพุทธเจ้าอาวุโสก็เดินตรงมาที่ท้าวสักกะนะคะแล้วก็บอกว่าเราพร้อมแล้ว ท่านน่ะจะให้เราช่วยยังไง ตัวของท้าวสักกะเนี่ยก็บอกว่าพระคุณเจ้า ช่วยยืนอยู่ด้านหน้ากับผม แล้วก็ ตัวท้าวสักกะเนี่ยก็แปลงโฉมออกมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นชายหนุ่ม มานพหนุ่มคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ สองคนก็ล่องลอยไปบนฟ้าค่ะแล้วก็วนอยู่บนรอบๆพระนครกันสักครู่หนึ่งแล้วก็มาหยุดที่พระราชวัง นะคะก็หยุดยืนบนอากาศ ทีนี้เนี่ยปรากฏว่าเหล่าบรรดาทหารอำมาตย์นะคะต่างก็มุงดูเหตุการณ์ค่ะทหารบางส่วนเนี่ยก็ออกไปเรียนกับพระราชาว่า พระองค์มีชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่งนำเอาสมณะเฒ่าลอยอยู่บนอากาศตรงประตูพระราชวังพระเจ้าค่ะ พระราชาก็สงสัยก็เลยออกมาค่ะแล้วก็พูดคุยกับชายหนุ่มหรือว่าที่เรารู้กันว่าเป็นท้าวสักกะนะคะ ก็พูดคุยกับชายหนุ่มว่าเธอนั้นเป็นผู้ที่มีรูปร่างงดงามแต่เหตุใดจึงยืนถือบาตรและจีวรของสมณะผู้มีรูปร่างขี้เหร่เช่นนี้ ท้าวสักกะเทวราชนะคะก็เลยตรัสกับพระราชาว่า ข้าพเจ้านั้นชื่อท้าวสักกะ ผู้เป็นจอมทวยเทพชาวไตรทศ ทีนี้เนี่ยพระองค์ก็ตกใจค่ะบอกว่า อ้าว ท่านคือท้าวสักกะหรือ แล้วก็ทำไมถึงมาที่วังข้าเช่นนี้ ท้าวสักกะก็เลยบอกว่าเราจะมาเปลี่ยนใจของท่าน สิ่งที่ทำให้ท่านโกรธเมื่อหลายปีก่อนไม่ใช่บรรพชิตแต่เป็นการแต่งกายที่มีความใกล้เคียงกันเท่านั้น พอพระราชาได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ อ้าวอย่างนั้นหรือเสร็จแล้วเนี่ยตัวท้าวสักกะนะคะก็บอกว่าผู้นี้ต่างหากคือบรรพชิต ก็คือพระปัจเจกพุทธเจ้าที่ยืนอยู่หน้าท้าวสักกะนะคะ แล้วก็ท้าวสักกะเนี่ยก็บอกว่าผู้นี้ต่างหากที่เป็นบรรพชิต ขอให้ท่านจงประนมมือกราบนมัสการ ทีนี้ตัวพระราชาค่ะก็สงสัยพระราชาก็สอบถามว่า แล้วกระหม่อมขอถามอะไรหน่อยได้ไหม บรรพชิตเนี่ยจุติจากโลกนี้ไปแล้วจะได้ความสุขอะไร ท้าวสักกะก็ตอบว่าผู้ใดเห็นภิกษุผู้เข้าถึงข้อปฏิบัติเป็นเครื่องบรรลุวิชา แม้ท่านแค่ประนมมือกราบนมัสการผู้นั้นจะได้รับการสรรเสริญในปัจจุบัน และจะได้ไปสวรรค์เมื่อร่างกายแตกดับไปแล้ว เรื่องกำลังเข้มข้นเลยใช่ไหมคะ ทีนี้พระราชาก็ตอบกลับไปค่ะบอกว่าโอ้ วันนี้เนี่ยเป็นบุญของกระหม่อมจริงๆ ข้าแต่ท้าวสักกะข้าพระองค์เห็นภิกษุและ ตัวพระองค์เองข้าพเจ้าเนี่ยจะทำบุญให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ก็ตอบท้าวสักกะไปแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ท้าวสักกะเนี่ยบอกว่า พระราชาพระองค์เห็นภิกษุและเราแล้ว ให้ทำบุญอย่างสม่ำเสมอเป็นคนใจเย็นไม่หุนหันพลันแล่น มีสติมีจิตเลื่อมใส เป็นที่พึ่งแก่ปวงประชาณตอนนั้นนะคะท้าวสักกะก็ได้เหมือนกับว่าให้โอวาทกับพระราชานะคะแล้วก็บอกว่าอย่าเป็นผู้ไม่จงเป็นผู้ไม่ประมาทนะคะพระราชาเนี่ยก็ได้ฟังเนี่ยแล้วก็เรียกว่า ซึมซับ โอวาทของท้าวสักกะนะคะแล้วก็ได้แจ้งให้ทหารเนี่ย ไปตีกองเป่าประกาศบอกให้สมณพราหมณ์เนี่ยทั้งหลายที่หนีไปตอนที่พระองค์ทรงไล่ไปนะคะว่าจงกลับมา จากนั้นท่านทั้งสองก็คือท้าวสักกะกับ พระปัจเจกพุทธเจ้านะคะก็ได้เสด็จไปยังเสด็จกลับนะคะในขณะนั้นเองเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยพระราชาก็ทรงตั้งอยู่ในเทวโอวาทของท้าวสักกะ แล้วก็ทำบุญรวมถึงทำทานด้วยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของชาติที่31นะคะ ชื่อชาติ ชื่อว่า ปัพพชิตวิเหตกะชาดกค่ะ ค่ะแล้วก็เรื่องราวจบลงเท่านี้นะคะถ้าเพื่อนๆจะถามว่า พระโพธิสัตว์เนี่ยเสวยชาติเป็นอะไรในชาตินี้ลองทายกันเล่นๆไหมคะว่าเป็นท่านใด สามารถเขียนคอมเมนต์มาได้นะคะหรือว่า เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งส้มก็จะเฉลยให้ฟังค่ะขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงนะคะ ในชาตินั้นนะคะขออนุญาตเฉลยเลยแล้วกันนะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ ในชาตินั้นนะคะพระโพธิสัตว์เนี่ยเสวยชาติเป็นท้าวสักกะค่ะ อันนี้ก็เดาไม่ยากเลยเนาะแล้วก็จาก หนังสือเนี่ยแล้วก็จากที่ไปค้นคว้าจากข้อมูลที่อื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยก็ได้บอกว่า พระราชาค่ะ พระราชาเนี่ยณตอนนั้นก็คือ พระอานนท์ค่ะ ก็คือในชาตินี้นะคะก็ในชาตินั้นเนี่ยก็คือมีพระอานนท์กับพระอานนท์เนี่ยเป็นพระราชาของเมืองพาราณสีส่วน ท้าวสักกะก็คือพระโพธิสัตว์ค่ะ สำหรับธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้นะคะก็สอนให้รู้ว่าควรบูชาผู้ที่ควรบูชา ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บูชาคนที่บูชาเป็นอุดมมงคล จริงๆก็คล้ายๆกับที่ เหมือนกับว่าให้บูชาคนที่เป็นคนดีอะไรแบบประมาณแบบนี้นะคะเหมือนกับว่าบางทีที่เราเคยฟังสุภาษิตไทยเนาะคบคนพาลพาลไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาลไปหาผลอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการคบแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นการพูดถึงเรื่องของการบูชาแล้วก็ซึ่งว่าอีกในนึงเนี่ย ในเรื่องเนี่ยก็จะสอนว่าเหมือนกับ ตอนที่ท้าวสักกะให้โอวาทกับพระราชาเนี่ยก็เหมือนกับว่าให้จิตใจแน่วแน่แล้วก็เหมือนกับอย่าประมาทแล้วก็อย่าด่วนตัดสินใจประมาณนี้นะคะเหมือนกับว่าพระราชาเนี่ยได้ฟังว่าแต่งกายคล้ายบรรพชิตก็คิดว่าเป็นบรรพชิตก็เลยไล่ออกไปจากเมืองทั้งหมดนะคะและนี่ก็เป็นเรื่องราวของ เรื่องเล่าชาดกประจำวันอังคารนี้นะคะซึ่งเป็นชาติที่31แล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามา ในเพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัดได้ไม่นานเนาะตอนนี้ เรามีกิจกรรมนะคะที่เปิดรับสมัครอยู่ต้องบอกว่า กิจกรรมลงรักปิดทองเสริมบุญบารมีนะคะที่ ยังไม่ได้ลงเพจเลยยังไม่ได้โฆษณาเลยก็คือตอนนี้รุ่น3เต็มแล้วนะคะเรากำลังเปิดรุ่น4นะคะเดี๋ยวเราจะลงประกาศอีกครั้งหนึ่งนะคะ รวมไปถึง วัดสมนัสค่ะทัวร์บุญหนุนความรู้รอบที่2นะคะของวัดสมนัสวันเสาร์ที่16ธันวาคม ยังพอมีที่เหลือเล็กน้อยนะคะถ้าท่านใดสนใจสามารถทักมาที่เพจได้เลยนะคะ หรือว่า ท่านใดมี แนะนำว่าอยากไปวัดไหนก็ลองแนะนำมานะคะเดี๋ยวเราจะมาพิจารณาดูอีกทีหนึ่งค่ะถ้ายังไงฝากกิจกรรมของเพจไว้ด้วยนะคะรวมไปถึงฝาก ไลฟ์สดเล่าเรื่องชาดกนะคะซึ่งจะมาเจอกันเป็นประจำทุกวันอังคารแบบนี้เวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก่อนจากไปนะคะ อยากฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าคิดว่าเป็นเรื่องราวที่ดีควรแบ่งปันแล้วก็ใครต้องการไปชมย้อนหลังของชาติอื่นๆสามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะใน playlist เล่าเรื่องชาดกเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอจบการเล่าเรื่องชาดกเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในวันอังคารหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ